สวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปตะลุยกิน เที่ยวและสัมผัสบรรยากาศดีๆ ของทริปเที่ยวมาเก๊า-จีน หวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับคลิปนี้ไปด้วยกันนะ สวัสดีตอนเช้าทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5บอกเลยว่าง่วงมาก เรากำลังรอขึ้นเครื่องกันอยู่ โดยที่เราจะไปลงก็คือเราจะไปลงฮ่องกงกันนะทุกคน ไฟล์ของเราก็จะออกตอน 6:20 ก่อนอื่นเลยแล้วก็จะมาขอแปรงฟันล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้ากันก่อน อันนี้ทุกคนน่าสงสัยว่าเรากำลังจะเดินไปไหนใช่ไหม ก็คือเมื่อกี้สายการบินประกาศเปลี่ยนเกตนะทุกคนเราต้องเดินไปเกตอีกที่หนึ่ง ซึ่งยังไม่ทันได้แต่งหน้าเลย อยากบอกว่าชีวิตก็คืออยากให้มีคอนเทนต์เกิน กลัวเราจะไม่มีอะไรลงไง ก็คือคอนเทนต์ก็คือวิ่งเข้าหาเลย อันนี้เราก็เดินมาถึงเกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน อยากบอกว่าไกลมาก ตอนนี้คือยังไม่ถึงเวลาแล้วก็ขอตัวไปแต่งหน้าก่อน อันนี้เราก็แต่งหน้าบอลนะทุกคนแต่คือรีบมากก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะว่าเกือบจะขึ้นเครื่องไม่ทัน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นเครื่องกัน ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ก็คืออยากบอกว่าง่วงมาก ไฟนี้ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงนะทุกคน ไปถึงที่ฮ่องกงแล้วเราจะมาถ่ายต่อให้ดู ตอนนี้เราก็ถึงที่ฮ่องกงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน อยากบอกว่าง่วงมาก 2 ชั่วโมงคือผ่านไปไวสุดๆ ดีนะที่หูไม่อื้อ ต่อไปแล้วก็จะนั่งรถบัสไปที่จูไห่กันนะทุกคน เพราะว่าคืนนี้เราจองโรงแรมพักกันที่จูไห่ ก็คือใครที่มาลงฮ่องกงก็สามารถนั่งรถต่อที่จูไห่ได้เลย เสร็จแล้วพอผ่านตม.เสร็จแล้วเราก็จะเรียกรถดีดี้ทุกคนก็เหมือนแกร็บบ้านเราเลย ก็คือเขาก็จะไปส่งเราที่ที่พักเลย อยากบอกว่าราคาดีมากไม่แรงเลย อันนี้ก็จะเป็นที่พักของเรา ก็คือเป็นที่พักแคปซูลนะทุกคน เป็นธีมอวกาศดีมาก แต่ว่าอันนี้เป็นห้องแยกนะทุกคนไม่ใช่ห้องรวม คืนนี้แล้วก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วไปเจอวันที่2เลย Good morning ทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้า ก็คือที่จีนห่างจากที่ไทยประมาณ1 ชั่วโมง ก็คือตอนนี้ก็กำลังจะแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปที่มาเก๊ากัน อันนี้ก็จะเดินจากที่พักกันทุกคนไปที่ตม.กัน แล้วก็จะเป็นตม.ออกจากจูไห่ แล้วก็ไปเข้าตม.มาเก๊าแล้วก็นั่งรถบัสต่อไปที่มาเก๊ากัน คนอันนี้ก็กินข้าวแล้วทุกคนแล้วก็กำลังจะไปซื้อทาร์ตไข่เจ้าดังระดับตำนาน ซึ่งเป็นร้านแรกในโคลานนะทุกคน เปิดแต่คศ1989 เป็นร้านที่เปิดมานานมาก ในร้านก็จะมีแบบเบเกอรี่ต่างๆ แล้วก็มีน้ำ แต่ที่เด่นเลยก็คือเป็นทาร์ตไข่นะทุกคนน่ากินมาก บอกเลยอันนี้เราก็ได้มา1กล่องแล้วก็นม1แก้ว ใครที่มาฮ่องกงมาเก๊าไม่กินทาร์ตไข่ถือว่าพลาดมาก อร่อยจริงๆ อยากแบบแนะนำเลยป้ายยาให้คนมาตามกัน อันนี้พอกินอะไรเสร็จแล้วเราก็นั่งรถไปถ่ายรูปกันที่เดอะปาริเซียนมาเก๊าและเดอะลอนดอนเนอร์มาเก๊านะทุกคน ก็คือเป็นจุดถ่ายรูปที่คนมาถ่ายรูปเยอะมาก เหมือนได้ว่าไปอยู่ที่ลอนดอนกับฝรั่งเศสเลยอะคือแบบสายคอนเทนต์ห้ามพลาดเลย ต่อไปแล้วก็จะนั่งรถไปที่วัดอาม่านะทุกคน ซึ่งเป็นวัดดังที่คนมักจะมาขอพรกราบไหว้บูชา ขอเรื่องการงานการเงินเสริมสิริมงคลทุกคน พอเราไหว้เสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรกินแถวๆวัด ก็คือนี่เลย มันจะมีศูนย์อาหารแถวๆวัดอาม่า เราก็สั่งเป็นชานมไอติมวานิลา แล้วก็มาร์ชเมลโล่โอริโอ เสร็จแล้วเราก็กำลังจะไปโบสถ์เซนต์ดอร์แต่ระหว่างทางเราเจอของกินอร่อยมาก บอกเลยแบบร้านนี้อยากแนะนำ เป็น feel เหมือนหนังหมูอะแบบ feel หูหมูเลยนิ่มๆอะแล้วคือเขาก็ไปอุ่นให้ แล้วก็แบบไปปรุง แล้วก็มีซอสมาให้ด้วยทุกคน อันนี้อร่อยมาก อร่อยจริงแบบอยากแนะนำ คือไปอีกก็คืออยากกินอีก ดูจากหน้าก็รู้ว่าอร่อยมาก ดูน่าตื่นเต้นอะไรของกินสุดๆ ดูจากความแบบได้กินของอร่อยแล้วจะมีความแบบดีดาสุดๆเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าร้านของร้านนี้ทุกคน ระหว่างไปโบสถ์แล้วก็เจอน้องแมวด้วย น่ารักมาก น้องเดินออกมาจากร้านแบบเดินมาหาแบบผู้คนนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยก็เดินมาเล่นน้อง คือน่ารักมากเป็นแบบจุดถ่ายรูปคนก็คือมายืนถ่ายรูปน้องแมวกัน เล่นกับแมวเสร็จแล้วก็เดินไปโบสถ์ต่อคือไกลมากเดินจนขาลาก แต่ก็คือก็เจอแล้ว แต่คือไปถึงเขาซ่อมเลยมิวขึ้นหน่อยอ่ะ พักเรื่องน้อยๆแล้วก็มาไหว้เจ้าแม่กวนอิมริมทะเลก่อนกลับมาทุกคนเขาบอกว่าเป็นเทพแห่งความรักความเมตตา ซึ่งบรรยากาศดีมากลมเย็นสุดๆเห็นวิวทิวทัศน์ พอเรากลับมาที่จูไห่ทุกคนเราก็เดินหาอะไรกิน เพราะว่ามันก็ดึกแล้วใช่ไหมนี่แล้วก็ได้นี่มาไอติมนม ซึ่งราคาน้องดีมากไปเจอที่ร้านค้ามา คืออันใหญ่มากอันเท่าหน้าแล้วคือกินเลอะเทอะเวอร์ แต่น้องอร่อยจริงๆแนะนำใครไปคือต้องชิม แล้วก็ซื้อวัฟเฟิลกลับห้องกัน ไว้เจอกันใหม่วันต่อไปทุกคน บ๊ายบาย สวัสดียามเช้าทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 3 แล้ว อันนี้ก็ออกมาหาอะไรกินยามเช้าทุกคน เขาก็จะมีแบบของกินเยอะมากแถวที่พัก อันนี้แบบของกินแบบน่ากินทุกอย่างเลย นี่ซื้อเยอะมาก เสร็จแล้วก็กลับมาแต่งตัวทุกคนเตรียมไปเที่ยวในจูไห่กันบ้าง หลังจากที่เมื่อวานเราไปเที่ยวที่มาเก๊ามาใช่ไหมทุกคน วันนี้ก็จะมาเที่ยวในจูไห่ ก็คือเราจะไปจูไห่โอเปร่าเฮาส์ทุกคนหรือโรงละครหอยไข่มุก อันนี้ก็จะมาถ่ายรูปกัน คือลมเย็นมาก ลมแรงสุดๆอะ นี่บรรยากาศดีมาก แล้วเราก็ไปหาอะไรกินแถวๆนั้นนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอส่วน อยากบอกว่ามันก็จะแบบ จืดๆ มันเป็นหอยใช่ไหม แต่ว่ามันแปลกๆอะ แล้วก็ซอสเขาก็แบบซอสที่เอามาให้มันแบบเค็มๆอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบแอบแปลกๆนิดนึง แต่มันก็โอเคทุกคน อร่อยเลย และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ของหวาน แล้วก็ไปซื้อไอติมที่เซเว่นมาทุกคน ก็คือที่นี่หาเซเว่นยากมาก คือที่จูไห่คือแทบไม่เห็นเซเว่นเลย แต่ส่วนใหญ่เขาจะมีแบบร้านขายแบบมินิมาร์ทอะไรพวกนี้แหละ แต่ว่าเซเว่นคือน้อยมาก อันนี้ก็ได้มาแบบ1แถม1ด้วย คือน่ากินมาก แบบมันจะเป็นนมช็อกโกแลต แล้วก็จะมีแบบสอดไส้ข้างในด้วย คืออร่อยนะ มานี่รู้สึกว่าแบบกินไอติมเยอะมาก แล้วก็แบบชานม และใดๆคือกินเลอะเทอะมาก เสร็จแล้วเราก็จะมาที่ตลาดใต้ดินกงเป่ยนั้น หรือว่าจูไห่พอร์ตพลาซ่าทุกคนคือนี่ มันก็จะมีแบบพวกของขายแม้นี้ แต่นี้เราไปเจอไอ้นี่มาถังหูลู่ ก็เลยซื้อมา น่ากินมาก คือสตรอเบอรี่หวานมากแบบฉ่ำสุดๆอะ ให้ดูความฉ่ำ คืออร่อยมาก แล้วก็แวะซื้อผลไม้ทุกคน แล้วก็อันนี้มันเหมือนเป็น มันเขียนหญ้าหวานนะทุกคน แต่มันเหมือนเป็นน้ำแบบน้ำหวานๆใช่ไหม แล้วก็เป็นเยลลี่หญ้าหวาน เป็นแนวแบบ ร้านขายน้ำสุขภาพในซูเปอร์มาร์เก็ตอะทุกคน คือมันอร่อยนะทุกคน แล้วก็แบบมี texture แบบเยลลี่เยลลี่หน่อย จูไห่พอร์ตพลาซ่าทุกคนหรือว่าตลาดกงเป่ยนะ มันก็จะอยู่แถวแบบตม.ที่จะข้ามจากจูไห่ไปมาเก๊าเลย แล้วเราก็อยู่แถวๆที่พักเราด้วย แล้วก็เลยแวะซื้ออะไรกินก่อนกลับห้อง ก็คือไว้มาเจอกันคลิปต่อไปนะ วันนี้หมด1วันแล้วบ๊ายบาย
你慢慢照线，你什么都不用做就能带走我的思念。晚风很特别，善于留白细节，制造两人对视的画面，即刻沦陷。